จำได้กันไหมครับว่ายุคหนึ่งเราพูดว่าประเทศไทยมี2มาตรฐานทางการเมืองคนกลุ่มหนึ่งทำอะไรก็ผิดตลอดคนอีกกลุ่มทำเหมือนกัน กลับไม่ผิดนะครับผมคิดว่าไม่มีความเป็นธรรมไม่มีความสมานฉันท์ของคนในชาติสวชุดนี้นะครับก็จะแต่งตั้งทั้งกสทช. ปปช.กกต.อัยการสูงสุดศาลรัฐธรรมนูญนะครับ รวมถึงคณะกรรมการการเลือกตั้งด้วย ซึ่งตำแหน่งต่างๆเหล่านี้มีความสำคัญต่อการพัฒนาประชาธิปไตยมีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศทั้งนั้นเลยยังมีการตัดสินใจที่ทำให้ประชาชนกังขาในเรื่อง2มาตรฐานอีกนะครับก็ไม่รู้ว่าเราจะเริ่มต้นหาทางออกจากความขัดแย้งทางการเมืองนี้ได้อย่างไรการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยมันจุดเริ่มต้นต้องมีสสรเราก็อยากเห็นการที่มีสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญชุดใหม่ที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงจากประชาชนทั้งหมดนะครับมันเป็นการยืนยันจุดยืนที่สำคัญว่าอำนาจในประเทศนี้อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนเมื่ออำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนแล้วนะครับอำนาจในการเขียนกฎหมายสูงสุดก็ต้องเป็นของประชาชนเช่นกัน เอาประการแรกก่อนนะครับผมต้อง ยังไม่มีโอกาสขอบคุณผ่านสื่อมวลชนนะครับก็อยากจะใช้โอกาสนี้ขอบคุณผู้ที่ลงสมัครสวทุกคนเลยนะครับที่มาทำหน้าที่เป็นพลเมืองที่กระตือรือร้นนะครับมาทำเป็นหน้าที่เป็น voter เพื่อลงคะแนนให้กับคนที่เหมาะสมได้เข้าไปดำรงตำแหน่งสวนะครับก็ขอใช้โอกาสนี้ขอบคุณผู้ที่มีส่วนร่วมในกระบวนการทุกคนเลยนะครับส่วนจะถามว่าพอใจไหมกับผลนะครับผมคิดว่าเท่าที่ดูก็เห็น ผู้ที่ได้รับ การ ไว้วางใจให้ไปดำรงตำแหน่งสวที่มี ความสนใจด้านวาระประชาธิปไตยที่ฝักใฝ่ฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยหลายคนอยู่นะครับ ซึ่งผมคิดว่าถ้าดูจำนวนแล้วก็เป็นจำนวนที่ค่อนข้างพอใจนะครับ
ทีนี้มีประเด็นที่เราจะฝากหรือว่าความคาดหวังกับสวชุดนี้มา200 คนจะทำงานขับเคลื่อนอะไรยังไงบ้างในมุมฐานะประชาชนคนหนึ่งที่คาดหวังเห็นการทำงานของสวชุดนี้ค่ะ
ครับก็มีหลายเรื่องเลยนะครับที่อยากจะฝากถึงสวชุดใหม่นะครับประการแรกก็คงเป็นเรื่องของการแต่งตั้ง บุคลากรที่ไปดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระต่างๆนะครับซึ่งทางสวชุดนี้นะครับก็จะแต่งตั้งทั้งกสทช.ปปช.กกต.อัยการสูงสุดศาลรัฐธรรมนูญนะครับ รวมถึงคณะกรรมการการเลือกตั้งด้วย ซึ่งตำแหน่งต่างๆเหล่านี้มีความสำคัญต่อการพัฒนาประชาธิปไตยมีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศทั้งนั้นเลยนะครับสิ่งที่เราอยากเห็นนะครับเราไม่ได้ต้องการเห็นสวนะครับที่ แต่งตั้ง คนของสีส้มคนของสีน้ำเงินคนของสีโน้นสีนู้นเข้าไปนะครับเราอยากเห็นการแต่งตั้งคนที่มีจิตใจรักความเป็นธรรมรักความยุติธรรมเข้าไปดำรงตำแหน่งสำคัญเหล่านี้นะครับการที่บุคลากรที่ดำรงตำแหน่งสำคัญในองค์กรอิสระต่างๆกลับมาตั้งมั่นบนหลักการที่ถูกต้องกลับมาตั้งมั่นบนหลักการของความเป็นธรรมนะครับจะเป็นจุดเริ่มต้นของการที่ประเทศไทยเดินหน้าต่อไปได้ นะครับถ้าเกิดว่ายังมีการตัดสินใจที่ทำให้ประชาชนกังขาในเรื่อง2มาตรฐานอีกนะครับก็ไม่รู้ว่าเราจะเริ่มต้นหาทางออกจากความขัดแย้งทางการเมืองนี้ได้อย่างไรนะครับจำได้กันไหมครับว่ายุคหนึ่งเราพูดว่าประเทศไทยมี2มาตรฐานทางการเมืองคนกลุ่มหนึ่งทำอะไรก็ผิดตลอดคนอีกกลุ่มทำเหมือนกัน กลับไม่ผิดนะครับผมคิดว่าไม่มีความเป็นธรรมไม่มีความสมานฉันท์ของคนในชาติ
มองว่า
ก็นี่เป็นเรื่องแรกนะครับที่อยากจะฝากสวชุดนี้ส่วนเรื่องที่2ก็คงเป็นเรื่องของการผลักดัน เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับซึ่ง ก็อยากจะเสนอนะครับว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยมันจุดเริ่มต้นต้องมีสสรเราก็อยากเห็นการที่มีสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญชุดใหม่ที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงจากประชาชนทั้งหมด นะครับมันเป็นการยืนยันจุดยืนที่สำคัญว่าอำนาจในประเทศนี้อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนเมื่ออำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนแล้วนะครับอำนาจในการเขียนกฎหมายสูงสุดก็ต้องเป็นของประชาชนเช่นกันนั่นก็หมายความว่าสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญต้องมาจากการเลือกตั้งของประชาชนนี่เป็น ประเด็นสำคัญที่จะยืนยันว่าประเทศนี้ อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนจริงหรือไม่นะครับ
มองว่าคุณสมบัติประธานวุฒิสภานะครับจะต้องมีความยังไงบ้างครับ
ผมว่าก็คง เป็นธรรมเป็นกลางนะครับแล้วก็
เป็นธรรมเป็นกลาง
ผมคิด ว่าคุณสมบัติของประธานวุฒิก็คงต้องมีความเป็นธรรมมีความเป็นกลางนะครับแล้วก็เปิดพื้นที่ให้กับทุกฝักทุกฝ่ายได้นำเสนอความคิดเห็นอย่างเท่าเทียมกัน
ที่คุณเอกมีความเห็นเรื่องของอย่างคุณหมอเกตยังไงบ้างที่มีการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องวุฒิการศึกษาในตอนนี้ครับกันเยอะมากว่าจบ California University จริงไหม
ส่วนเรื่องนี้ก็อยู่ในกระบวนการแล้วฮะก็คงว่าไปตามกระบวนการนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ